ส่วนอีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะจัดในช่วงสัปดาห์หน้า
อืม
นะฮะเชิญชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวงานนี้ก็หน่อยนะฮะอยู่ที่นครปฐมครับเพราะว่านครปฐมเองเนี่ยนะฮะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพ
ค่ะ
และของดีของดังของอร่อยเขาเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมเขาเตรียมจัดงานนี้ครับงานมหกรรมสินค้าดังจังหวัดนครปฐมนะครับงานจะจัดวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ก็คือวันพุธนี้
ค่ะ
จัดยาวไปจนถึงวันอาทิตย์นะฮะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาชั้นหนึ่ง งานนี้สินค้าเพียบเลยนะฮะมีสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าสินค้า จี ไอ สินค้าเกษตรอินทรีย์นะฮะแล้วก็ยังมีสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนของดีประจำจังหวัดนครปฐมที่เขาเรียกว่าเป็นของดังมีอัตลักษณ์รสชาติเฉพาะตัวยกทัพกันมาขายอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะครับเอาเป็นว่าใครยังนึกภาพไม่ออกเอ๊ะถ้าฉันไปนครปฐมฉันจะไปเที่ยวอะไรจะไปกินอะไรกันดีมีตัวอย่างมาให้ดูคุณโห
อุ๊ย จริงเหรอคะ
เออเอาไปดูกันหน่อยครับ
อืม
นครปฐมเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และอุตสาหกรรมการผลิตที่มีคุณภาพ สินค้าดีสินค้าดังอันดับต้นๆของเมืองไทย ด้วยความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ ความอุดมสมบูรณ์ทำให้สินค้าที่ออกมาจากจังหวัดนครปฐมได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ สินค้าที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ที่มีทั้งอัตลักษณ์และรสชาติเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครค่ะ
มาแล้วค่ะมะพร้าวสดๆจากสวนบุญเลิศบางช้างค่ะ เดี๋ยวแพรขออนุญาตให้พี่จิตติศักดิ์เจ้าของสวนช่วยเฉาะมะพร้าวให้แพรหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อือหือ น้ำมะพร้าวของที่นี่นะคะ ไม่น่าดังไกลถึงอเมริกา
ครับ
ทั้งหอมทั้งหวานแล้วก็สดชื่นชื่นใจมากๆเลยค่ะพี่จิตติศักดิ์
ครับ
แพรว่าคุณผู้ชมเขาต้องหิวแล้วก็อยากจะชิมยำส้มโอแน่ๆเลยค่ะ ชิมเลยแล้วกันค่ะ
ชิมเลยครับ
อือหือหอม แล้วก็มีความกรอบของหอมเจียวด้วย ส่วนส้มโอนะคะฉ่ำมากๆเลย
ที่จะมีเมี่ยงสี่แบบนะคะ มีเมี่ยงใบใบชะพู
ค่ะ
เมี่ยงใบท่อม แล้วก็เมี่ยงกลีบบัว
ค่ะ
แล้วก็จะมีเมี่ยงใบทองหลาง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแพรขออนุญาตชิมเมี่ยงดอกบัวนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตชิมค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นเมี่ยงคำที่มีรสชาติความอร่อยมากๆเลยนะคะ แพรบอกก่อนเลยนะว่า ตั้งแต่แพรเกิดมาเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เวอร์เกินไป ร้านเมี่ยงคำลำพญาเป็นร้านเมี่ยงคำอันดับแพรยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจแพรเลยแล้วกันค่ะ
และในงานมหกรรมสินค้าดีจังหวัดนครปฐมงานที่ได้รวบรวมสินค้าดี สินค้าเด่น สินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าชุมชน ภายในงานท่านจะได้พบกับสินค้าชื่อดังมากกว่า สี่สิบห้า ร้านค้า พร้อมชมชิมอาหารอร่อย ร้านดังอย่างส้มโอนครชัยศรี ห้า สายพันธุ์ เมี่ยงคำลำพญา เมี่ยงคำชื่อดัง พร้อมอัตลักษณ์เด่นและอาหารปลอดภัยอีกมากมายเลยค่ะ มาที่นี่ครบจบอร่อยแน่นอนค่ะพบกันได้ในวันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาชั้นหนึ่ง มาชิมมาช็อปของอร่อยกันนะคะ หรือช็อปออนไลน์ผ่านไลฟ์สดได้ที่ เพจมหกรรมท่องเที่ยวค่ะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ
อ๋อ อ๋อ จะไปก็ได้นะจะไปที่เซ็นทรัลศาลายาก็ได้
อืม ใช่ กับงานมหกรรมสินค้าดีจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดตั้งแต่วันพุธนี้
อืม
วันพุธที่ สิบสอง ไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาชั้นหนึ่งค่ะหรือใครไม่สะดวกไปกลัวโควิด
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์ผ่านไลฟ์สด้
เออ โอ
ได้นะคะ ที่เพจมหกรรมท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้สินค้าภายในจังหวัด สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อ่า ย้ำอีกที เพจมหกรรมท่องเที่ยว
เพจมหกรรมท่องเที่ยวนะคะ
อืม ก็สามารถเข้าไปดูไปช็อปกันได้เลยนะครับ
ค่ะ